กำหนดการจัดงานวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งรัฐบาลประกาศให้เป็นการจัดงาน รักเมืองไทยเดินหน้าประเทศไทย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นได้เชิญประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์มาเป็นประธานการเปิดงาน โดยได้รับการยืนยันจากธงทองจันทรังสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีว่าประธานองคมนตรีนั้นยืนยันที่จะมาเป็นประธานการเปิดงานแล้ว ขณะที่พลเรือเอกพจุลตามประทีปเลขาธิการสำนักงานมูลนิธิรัฐบุรุษนั้นบอกว่าให้ไปสอบถามเรื่องนี้ที่รัฐบาลเอง สำหรับรูปแบบการจัดงานในครั้งนี้มีองคมนตรีมีทูตานุทูตมีปลัดกระทรวงมีข้าราชการผบ.เหล่าทัพรวมถึงนักธุรกิจจำนวนมากกว่า 400 คนมาร่วมงาน วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ เป็นการขอบคุณทุกหน่วยงานที่แก้ปัญหาน้ำท่วมไปได้ด้วยดี ประเด็นไม่อยู่ที่ว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์จะมาเป็นประธานการเปิดงานหรือไม่ แต่อยู่ที่สถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะจัดงานในลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้น เพราะเวลานี้ประชาชนยังอยู่ในภาวะที่ฟื้นฟูเยียวยา หลายคนยังกลับเข้าบ้านไม่ได้ หลายคนยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท และคนเหล่านั้นก็ตั้งคำถามกับรัฐบาลว่า รัฐบาลได้เตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือน้ำท่วมที่จะมาถึงในปีนี้แล้วหรือยัง ในความเป็นจริงนั้น คณะกรรมการที่รัฐบาลตั้งขึ้นไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือว่ากยอ. ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการ ยุทธศาสตร์เพื่อ วางระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือว่ากยน. คณะกรรมการทั้งหลายนั้นมีผู้ที่เป็นกูรูเข้ามาช่วยกันคิด แต่ว่าแนวทางการที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมนั้นยังไม่เห็นที่เป็นรูปธรรม ขณะที่สภาวะอากาศที่ยุโรปเกิดสภาวะที่เป็นอากาศที่เลวร้ายหิมะตกลงมาอย่างหนักนั่นหมายถึงว่าปีนี้ปริมาณน้ำของโลกจะมีปริมาณมากขึ้น ทำให้ประชาชนนั้นต้องเตรียมคิดที่จะทำโมเดลของตัวเองขึ้นมา เพราะฉะนั้น กรรมการชุดต่างๆที่รัฐบาลตั้งขึ้นมามากมายแม้ว่าจะเฟ้นหากูรูเข้ามาช่วยแก้ไขหรือช่วยกันคิดแนวทางป้องกันน้ำแต่ยังไม่ทันไร วันพรุ่งนี้คณะรัฐมนตรีจะแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาชื่อว่าคณะกรรมการนโยบายน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือว่ากนอช.มีคำถามว่ากรรมการชุดนี้มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แต่กรรมการชุดอื่นๆเมื่อตั้งกรรมการชุดที่เรียกว่ากนอช.มาแล้ว กรรมการกยน.กรรมการกยอ.ข้อเสนอของกรรมการชุดเหล่านี้จะไปอยู่ที่ไหนใครจะเป็นคนรับผิดชอบบริหารงานต่อ รัฐบาลนั้นยังคงให้ความสำคัญกับการตั้งคณะกรรมการต่างๆมากมายทำให้ปัญหาต่างๆไปกระจุกตัวอยู่ที่คณะกรรมการจนความเดือดร้อนของชาวบ้านนั้นไม่ได้รับการเยียวยาแก้ไขอย่างทันท่วงทีครับ